ก็ไปอั่นคนมาบ่ทันได้แต่งอีกเลย
อืม
งานกีฬาเพิ่นเจ้าของก็บ่ได้ถอดเนาะ
ลงรถแล้วพี่น้อง
ลงรถแล้ว
มื้อนี้มาแต่เช้าเดะมื้อนี้ มาแต่เช้า
ถ้าอยู่บ่
อืม
ต้องย้านฝนตกอยู่
บ้านวังแข้จ้ะ มาบ้านวังแข้ วังแข้ อำเภอกู่แก้วเดะเนาะจ้ะนี่
ครับแม่นอำเภอกุดแก้วตำบลโนนทองอิน
อืม กู่แก้ว โนนทองอินทร์ น้องลงรถแล้ว มื้อนี้มาในชุดสีชมพูจ้ะ มื้อนี้งานบวงสรวง แก้บนเพิ่นงานแก้บน
แก้บนแก้ ครับ
อืม มากับทีมงานคือเก่าล่ะจ้ะ ชุด เออ น้องแพรว
ครับ
ครับ
จังว่าอั่นเพิ่นสิได้มาแตะคนนะเพราะว่าบ่ได้บอกเพิ่นเนิ่นเมื่อวานเจ้าของมีแต่ไปธุระไปนู่นไป
อ๋
อืม
นี่แหมก็บ่ได้บอกเพิ่น
อ
นี่จ้ะ
มันแต่เรียนสิ
นี่แหล้วครับมามีหมู่มา
อ่าแก้บนอยู่ศาลนี่ล่ะ
เออจังน้อยเพิ่นมาพุ่นล่ะครับบ่ได้ข่าว
เพิ่น
เจ้าของก็บ่ได้
เพิ่นมักน้องแพรวน้องพราวว่าซั้นแก้บนการเต้นนะจ๊ะ
ครับ
แต่ก็ต้องหานางรำแต่งตัวจักหน่อยบ่ได้ฟ้าวไปทางใดดอกเนาะ
ครับครับบ่เป็นหยัง
เจ้าภาพเพิ่
ครับบ่เป็นหยัง
ครับ
นนั่นกำลังอันนั้นอยู่
บ่เป็นหยัง
เพิ่นกำลังทำความสะอาด
แห่งยันมามาท่านเลยครับ มาตั้งตีห้าพุ่นน่ะ
แห่งยานทั้งพี่ถ่ายอยู่ผมก็ได้
อือ อืม อือฮึ
เออ
ว่ามันนั่งล่ำมาหาเต็มแล้วเถอะเนาะว่าจะเริ่มหกโมง
อืม
มื้อวานนี่อั่นของไอ้ร้อยเอ็ดก็ติดต่อมางานกฐิน โอ้งานบวชวันเดือนพฤศจิกา
ติ โอ้ อีกไกลอยู่พฤศจิกา
ใจอยู่ เลย
จ้ะ น้องลงรถแล้ว มาในชุดสีชมพูเปลี่ยนชุดดู๋อยู่เดะเดี๋ยวนี้
สีชมพู อืม
เนาะ
ครับ
แต่ว่าสีชมพูสิออกงานดู๋
อ๋อเพราะว่ามันจ่องานมันจ่อกัน
จ้ะ งานมันจ๋อเนาะ
งานมันจ่อมันเปรียบไม่ทัน
มันจ๋อ
ถ้า
เปลี่ยนบ่ทัน
ถ้าพุ่นแล้วถ้าอั่น
ทั้ง
อืม
ซุมเจ้าภาพก็มักแต่สีชมพูได้ล่ะ
ถ้า
อืมแม่นถ่ายออกมานี่สวย
อืมงามหวานแหวว เออ
อืม
สีชมพูเด้อเพิ่นว่าคนลางคน
มื้อมื้ออยู่งานกีฬาโอ๊ย
อืม
ถ้าไม่ได้เล่นนำเดินโดนก็จะไคอยู่
กีฬาไสจ๊ะนี่
งานกีฬาเพิ่นหัวหมากแหมตอนไปวอลเลย์บอล
โอ้อันนั้นติ
ครับ
อ๋อ ได้เล่นประมาณสี่นาทีติ
สี่นาที
อืม แต่ว่าก็ดีอยู่
ได้เล่นสี่นาทีแต่ว่าท่ามื้อหนึ่ง
อืม อืม
ท่าเวลา
น้องแพรวน้องพราวไปงาน ส อั่น อิหยัง งานกีฬาเนาะวอลเลย์บอลเนาะ
ครับงานกีฬาวอลเลย์บอล
Indoor Stadium หัวหมากพู้นเดะ
อืม
ดังแล้วเดะนี่
อืม แล่นออกมายังเขาเจ้ายืนอยู่เป็นคองเป็นแถวเนาะ
อืม
คนได้หลายแท้ล่ะโอ๊ยหลายคักหลายเนี่ยพ่อจนแบบคนคิงลุกเนาะหลายคักหลายเนาะ
เต็มแหล้วเนาะ แม่นบ่ คนเข้าไปเบิ่งถ่ายทอดสดอีก
ครับเต็มเบิ่งก็สนิเต็มแต่ว่ามัน โอ๊ย Indoor Stadium มันใหญ่เนาะใหญ่แล้วเก่าเหลียวไปบ่รู้จักว่าเป็นผู้ใดไผเป็นไผเนาะโอ้
อืม
<laughs> เบิ่งบ่หมดเลย หลายคักหลาย